สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาประกอบทอ202 ครับ โดยอาจารย์แบงค์ระยอง
ครับผม
หรือว่า Facebook บินกับแบงค์
เครื่องเปล่าครับผมประกอบ
เฟรมของใครครับอาจารย์
เครื่องตามรถยา
เครื่องทอ202 ใช่ไหมครับ
202
แล้วก็ฮันเน็ตครับ
ฮาเน็ตฮัมมิ่งของพี่บูมครับผม
ครับผม แล้วใบพัดนะครับ
ใบพัดอันนี้ ไฟเบอร์
อ่า
พี่ป๊อป
อีบ๊อบ
เจ้า
วงรัศมีเท่าไหร่ครับ
130ครับผม 130
โอเค และอีกใบเนี่ยฮะ
ใบไม้ไม้โทนใบปีกนกครับผม
สวยมาก
130พี่14
โอเค
เดี๋ยวเราประกอบไปด้วยครับผมไปพร้อมๆกันเลย
อันนี้ โอ
เอามาข้างนี้มันจะได้สว่างหน่อย
นี่ก็ แบบ มาจากโรงงานครับ
ไฟดับลงมา
เดี๋ยวยกตัวนี้ไปใส่เฟรม
อืม
สายแล้วหนูมาเรียนนี่ลูกไฟมันดับมาลูกมามันนั่งนี่ ไฟดับ เออใส่ที่ลูกใส่เอา
จานแรงมือสั่นนี่ต้องใส่จะต้องเติมน้ำมันคนหน่อยนะผมว่านะครับ
ยาวพอดีไม่ได้เสร็จเลยวันนี้
<laughs> ตอนนี้เครื่องก็ออกแล้วนะครับ รอประกอบ ไปใส่อะไรครับอาจารย์
คิดอยู่
คิดอยู่
เอาอะไรก่อนดี
มันอะ
ใส่หม้อน้ำ เกาะหม้อน้ำเสร็จเดี๋ยวใส่เฟรมใส่ใบใส่ถัง
อ่า โอเคงั้นมาน้ำก่อนเนาะ
เก็บละเอียดใส่หม้อน้ำก่อนดีกว่า น้ำที่ไหนวะ
นี่ครับ นี่
ทำเองหาเองหาไม่เจอครับผมวุ่น
<laughs> ครับตอนนี้กำลังติดขาหม้อน้ำนะครับ step ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับจำไม่ได้
จำไม่ได้ ขั้นตอนตามใจฉัน
<laughs> แต่ขอให้บินได้นะอาจารย์ ตอนนี้ก็ประกอบ เฟรม เสร็จจากการประกอบคันเร่ง ตอนนี้ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ใช่อาจารย์
ใช่ครับ แกะไปเรื่อยเลย
<laughs> ปิดฝานะ
ใส่เฟรม
ตอนนี้ก็ประกอบ เฟรมใส่กอง ใส่หม้อน้ำ ใส่ไม่รู้เรียกว่าอะไรท่านลองไปพัด โดยช่างแบงค์ และโปรแบงค์ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรครับ
มั่วไปเลยครับ
ใส่คันเร่งพร้อมล็อกกอง สุดยอดสุดยอด
บินเองประกอบเองครับ
นี่ประกอบเอง คนอะไร ทำได้ทุกอย่างงง ต่อไปไปพัดกับเหล่าเองนะอาจารย์นะ
<laughs> ได้ก็ดีนะทำเองนะ
<laughs>
เอาไปพัดเอง
ตอนนี้ก็ประกอบฮาเนตนะครับ พันไปพันมา
มั่วไปเลยครับ
ไม่รู้ก็ทำอะไร
อันนี้เก็บหางเก็บหางเก็บริ้ว
สุดยอด แต่ละอย่างเพียบ สนิทมาแล้ว สตาร์ทแล้ว test บินเดี๋ยวคืนนี้บินเลยครับ <laughs> หน้าทะเล ปิ้งย่างพร้อมตี 3
เออตอนทำงานแล้วบุนี้
<laughs>